สวัสดีครับ วันนี้ลูก้ามากินอะไรครับ
ไอติม
ไอติม ไอศครีมครับ อืม ของแม่ ปุ๊ช ปุ๊ชเลย ปุ๊ช น้องลูก้ามาเดินเล่นข้างนอกนะครับ อืม
นักก
อูืม มาดูแมคโครที่สนามบอล
เด็กตือ
สวนสาธารณะ
เด็กตือ
ของหมู่บ้านนะคะ อืม นี่ มีแท็กเตอร์จอดอยู่ด้วย สงสัยเข้ามาทำงาน เข้ามาแถวทำงานอยู่ใน ใน ในหมู่บ้าน แล้วเขาก็มาจอดอยู่ตรงสวนสาธารณะ อืม สนามฟุตบอล
ดำดำ
อืม วันนี้จะเป็นหมู่บ้าน ในหมู่บ้านนะคะ อืม ในหมู่บ้านรอบๆ ทางโน้นก็จะเป็นโรงเรียน เสียงเด็กเล่นกันอยู่นะคะ นี่ ก็จะเป็นรอบๆหมู่บ้าน เป็นแบบนี้ค่ะ วันนี้ถนนโล่ง ไม่ค่อยจะมีรถนะครับ อืม น้องลูก้า อร่อยไหมครับ
อร่อย
อืม กินอะไรครับ
กินไอศกรีม
กินไอศครีม
ปูช
ปุ๊สวินแม่ วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวนะครับ อืม เดี๋ยวน้องลูก้าขออนุญาตกินไอศครีมให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องลูก้าจะไปเดินเล่นต่อนะครับ วันนี้อากาศดี บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่นะครับ อร่อยไหมลูก กู๊ดไหม
อร่อย
กู๊ดไหม บ๊ายบาย สนามฟุตบอล ใครมาเล่นก็ได้นะคะ ดีมากเลย บ๊ายบาย ดีครับ